กระท่อมหลังนั้นน่ะไม่ใช่ทางออกเพราะว่าข้าเนี่ยเคยเข้ามาแล้วหนหนึ่ง
ลุงจำได้ยังไงอ่ะ
เอ็งเห็นรอยกากบาทโน่นไหม
นั่นแหละ กระท่อมหลังไหนที่มีรอยกากบาทแปลว่านั้นไม่ใช่ทางออก
เข้าใจแล้ว นั่นหมายความว่าพวกเราเนี่ยต้องหากระท่อมที่ยังไม่มีสัญลักษณ์
ใช่ไปถ้างั้นเราไปไปเร็ว
อยู่ตรงโน้นจ้ะ
มีคนอยู่นั่น เฮ้ย เฮ้ย แกเป็นใครวะ เฮ้ย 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 จับมันไว้จ้าจ้าจ้า มานี่ ไปเอาขนมมาให้มันกิน
ได้พี่
เอามานี่ มานี่ กิน กินเข้าไป เอามาดิ
ลุง หลังนี้ยังไม่มีรอยกากบาท
อืมถ้างั้นเราเข้าไปดูกัน
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูก่อน
อืม
ลุงเดี๋ยวก่อนมีคนมาไปหลบเร็ว เดี๋ยวผมจัดการเอง
นั่นลูกน้องไอ้แสงนี่ เอาไว้ต่อดีลุง ยิ่งช้าเราจะยิ่งไม่มีเวลานะ
ถ้างั้นพวกเราไปช่วยเขาดีกว่าไปเร็วรีบ
เฮ้ยเอ็งทำอะไร เฮ้ย เร็ว เอ็งชื่ออะไร
ข้าชื่อ ข้าจำไม่ได้
ช่างมัน ต่อไปนี้ถือว่าเองคือลูกน้องข้า
ลูกพี่ข้าชื่อแสง
พี่แสงเป็นหัวหน้าหมู่บ้านและดูแลทุกคนที่นี่ กฎของหมู่บ้านเรา ห้ามใครจำเรื่องในอดีต
ข้าเข้าใจแล้ว
เข้าใจก็ดี ข้ามีงานให้เองทำ
พี่แสงจะให้ข้าทำอะไร
ตามหาคนที่มีผ้าประเจียพันแขน ถ้าเจอมันให้ฆ่ามันซะ
ได้
หอมน่ากินจังเลย
งั้นกินกันเลย อ้าวทำไมเธอไม่กินล่ะ กินซะสิ หรือว่ามีอะไร
ไม่มีจ้ะ
ว้ายตุ๊กแกตุ๊กแกตัวเบลอเลย ไปซะนะเฮ้ยหัวใจกับวาย เดี๋ยว พวกแกทำอะไรกัน
เปล่านี่
อย่านึกว่าข้าไม่เห็นนะ
ไปกินขนมทำไม
นี่พวกแกไม่ได้กินขนมจริงๆเหรอ ทำไมไม่ยอมกิน ทำไมไม่กิน
พี่แสง พี่แสง เกิดเรื่องแล้วพี่ นางผู้หญิงคนนั้นแกล้งเข้ารวมกลุ่มกับพวกเรา มันไม่ยอมกินขนมของพวกเราเลยพี่
ทำไมไม่กินขนม ไม่กินใช่ไหม มานี่
ปล่อยปล่อยฉันนะปล่อย
เฮ้ย พี่แสง แย่แล้วพี่มีคนฝ่าฝืนกฎวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านเราไปแล้ว ไป
ฉันว่าเราต้องแยกกัน อยู่ด้วยกันอันตราย ได้
เร็ว ข้าว่าเราแยกไปดีกว่า
ได้ เดี๋ยวผมจะล่อพวกมันไปเอง
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันหลังหมู่บ้าน
เร็ว ม่านทอง
มีคนตามมาด้วย ไปแล้ว
นี่รู้ข้าว่าหลังนี้แหละ เร็ว เอ็งดูรอยเท้าที่บันไดนี่สิมีแต่รอยเท้าลงมาแต่ไม่มีรอยเท้าไหนขึ้นไปข้างบนเลย
ลุงคะ ทำไมบ้านมันเงียบจัง
ลุง ม่านทอง เดี๋ยวไปรอผมด้านโน้นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูเอง
ได้นะ
ระวังตัวด้วยนะคุณ
เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมรีบตามไป
หยุด
เปาซาง
เปาซาง
มึงสินะ ที่ลูกพี่กูตามตัวอยู่ เฮ้ย เฮ้ย
แต่พี่ ลุง เราต้องออกไปช่วยเขาค่ะ
ไปไป
เฮ้ยหยุดจับตัวไม่ได้แล้วเว้ย
ม่านทอง ม่านทอง
พี่
ม่านทองเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูหยุดก่อนพวกมันคงตามมาไม่ทันแล้วแหละ
ปฐพีปฐพี ปฐพี พี่ พี่
ถึงตรงนี้